กิจกรรมคาราวานเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านดำเนินสะดวกกิมลี้มณีฉาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตระหนักถึงความสำคัญ ความปลอดภัย ในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้กำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัย และสร้างความมั่นใจให้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง ประชาชน และสังคม ตลอดทั้งมีการพัฒนาความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้มีการเปิดเรียนอย่างมีความสุข และความปลอดภัย โดยกำหนดให้เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนแห่งการเยี่ยมบ้านนักเรียน
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด งานกิจกรรมคาราวานเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของคณะกรรมการจัดงานทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาของการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่คณะครูและผู้ปกครองจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูล และหาแนวทางในการส่งเสริมพัฒนา ป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนอย่างเหมาะสม
โรงเรียนบ้านดำเนินสะดวก กิมลี้มณีฉาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร จึงดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยดำเนินการกิจกรรมคาราวานเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในระยะแรกได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนที่มีบ้านติดริมคลองดำเนินสะดวก เริ่มจากบ้านของเด็กชายทศพรสุขชัยศรีซึ่งบ้านหลังดังกล่าว มีประวัติความเป็นมาจากเหตุการณ์เมื่อ หนึ่งร้อย ปีกว่าที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ได้เสด็จประทับเรือพระที่นั่ง มาตรวจราชการ และสำรวจความเรียบร้อยของการขุดคลองดำเนินสะดวก และในครั้งนั้น เรือพระที่นั่งทรงประทับเกยตื้น ที่บริเวณปากคลองบางยาง นายลีแซ่คู ซึ่งเป็นกำนันในขณะนั้นจึงได้เกณฑ์ประชาชนไปช่วยเคลื่อนเรือพระที่นั่ง และนายลีแซ่คูจึงกราบบังคมทูลเชิญพระองค์ให้เสด็จไปประทับที่บ้านของตน เป็นเวลา สี่ถึงห้า วัน โดยไม่ทรงถือพระองค์ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินต่อได้ทรงพระราชทานครุฑแดง ไม้ตะพดให้กำนันลีแซ่คู และทรงรับสั่งให้เป็นกำนันตลอดชีวิต โดยครุฑแดงที่ทรงพระราชทานเป็นครุฑแดงตัวที่สองจากที่ได้พระราชทานทั้งหมด ห้า ตัว บ้านหลังที่สอง บ้านของเด็กหญิงณัฐธิกาชัยงาม และบ้านหลังที่สาม บ้านของเด็กชายพิเชษศรีสุข และเด็กหญิงณัฐธิดาชัยประทุม ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ริมคลองดำเนินสะดวก ไม่สามารถเดินทางสัญจรทางบกได้อย่างสะดวก ผู้ปกครองเดินทางรับส่งนักเรียน โดยทางเรือเพียงอย่างเดียว ทางโรงเรียนจึงต้องเดินทางเยี่ยมบ้านโดยทางเรือเท่านั้น ผลจากการเยี่ยมบ้านนักเรียน ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างครูและผู้ปกครองนักเรียน พบว่าผู้ปกครองมีอาชีพรับจ้างทางการเกษตร นักเรียนไม่มีปัญหาทางด้านการเรียน ทางด้านครอบครัวไม่มีปัญหาทางการเงิน ผู้ปกครองสามารถเดินทางรับส่งนักเรียนได้ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร สหวิทยาเขตหลักสามดำเนิน และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านดำเนินสะดวกกิมลี้มณีฉายทุกท่าน ที่คอยสนับสนุนทั้งกำลังแรงกายและกำลังแรงใจ ให้การดำเนินโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จ บรรลุตรงตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานทุกประการ